สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่สิบไม่ใช่วันพฤหัสเดี๋ยวมันเฮียแล้วนะเอ้ยวันนี้วันอังคารที่เอ่อ สิบสิบสี่สิบสี่สิงหาคมนะฮะเออ นี่มันนี่ผมกำลังจะไปนอนแล้วนี่มันเพิ่งจะ อะไรอ่ะ เพิ่งจะสามทุ่มเพิ่งจะสามทุ่มเองนะฮะวันนี้ วันนี้ลุงโจมีสักเนาะแต่ว่าผมไม่ได้ลงทำงานข้างล่างนะวันนี้เลยต้องปิดร้านนะเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนมันเป็นเหี้ยมันรู้ปวดท้องมากเลยปวดท้องมันต้องมาเข้าลุกมาเข้าส้วมประมาณ สามสี่รอบอะแล้วนอนเลยนอนแทบไม่ค่อยหลับเลยลงไปทำงานไม่ไหวนะก็เลยขอเลยเลยต้องขอหยุดเนี่ยเพราะว่า วันวันนี้ก็เลยต้องหยุดร้านเพราะว่าลุงโจมีสักใช่ไหมแล้วถ้าเกิดผมลงไปทำงานไม่ได้แล้วก็เออแม่อยู่แม่ทำคนเดียวนะฮะไม่ไหวนะฮะก็หยุดร้านเนี่ยก็วันหนึ่งก็เนี่ยแม่ง เออแล้วแบบตอนแล้วแบบหลังจากหลังจากเออ หลังจากขอปิดร้านแล้วหลังจากขอตอนนั้นกูก็นอนต่อใช่ไหมแล้วมัน แล้วมันก็ยังไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ละกูกูยังต้องลุกขึ้นมาเข้าส้วมอีกสักสองสามรอบไปเหี้ยเมื่อวานกินหาเลยเมื่อวาน สั่งข้าวผัดอเมริกันร้านที่ไม่เคยสั่งมาน่าจะเป็นไอ้นั่นแหละเพราะว่ากูว่ามันดูแปลกๆตั้งแต่ตอนที่เขาเอามาส่งแล้วเอ้ยแต่นั่นแหละฮะตอนนี้แม่งก็เลยผสมกันนะฮะทั้งทั้งทั้ง เอ่อการที่เข้าส้วมเยอะก็เลยทำให้เหนื่อยร่างกายเหนื่อยนะฮะแล้วแล้วกูนอนไม่พอเลยเนี่ยตอนนี้กูจะชิบหายวายวอดจะเป็นลมอยู่ทั้งวันอยู่แล้วเอ้ยนี่กูนอนอยู่นะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะไปไหวเปล่าแต่ไม่รู้พรุ่งนี้จะลงไปทำงานไหวเปล่าแต่ถ้า ถ้าไหวก็ดีแต่ว่าถ้าไม่ไหวก็ ขออีกวันหนึ่งแล้วกันพรุ่งนี้ลุงโจไม่มีสักนี่ถ้ากูถ้ากูขอหยุดวันหนึ่งก็ไม่ต้องปิดร้านหรอกมั้ง เอ้ยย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 ย ไม่ไม่ไหวแล้วไปละเดี๋ยวกูเป็นอาบน้ำแล้วกูนอนเลยดีกว่าขอหลับยาวๆไอ้เหี้ยโอ้ยจะตายห่าแล้วหวังว่าคืนนี้จะไม่ต้องลุกขึ้นมาเข้าส้วมอะไรแล้วออกไปนะไอ้เหี้ยกูต้องการจะหลับนะไอ้เหี้ยเอ้ยไปแล้วตั้งแต่เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ